สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายกับซีรีส์ของกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ชุดพิเศษที่ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับเอาไว้สำหรับทำบุญนะครับผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับผมก็เลยจัดทำซีรีส์ชุดนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับผมชาวราศีเมษได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 7,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดดูดวงฟรีทำนายดวงให้กับชาวสมาชิกของแฟนรายการ Tarot with Tul นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุนะครับผมแล้วก็บอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกๆท่านในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับท่านละ1คำถามนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงกรรมของชาวราศีเมษแล้วก็ช่วงอดีตชาติของชาวราศีเมษแล้วก็ช่วงเจ้ากรรมนายเวรนะครับใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับ กรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีเมษนะครับเอากรรมของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้ก่อนนะครับว่าคุณมีกรรมในด้านใดนะครับขอกรรมของชาวราศีเมษนะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้ด้วยนะครับผม ขอกรรมนะครับของชาวราศีเมษนะครับผม ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้ด้วยนะครับผม ขอกรรมนะครับของชาวราศีเมษนะครับผม ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้ด้วยนะครับผม ขอกรรมนะครับของชาวราศีเมษนะครับผม กรรมของชาวราศีเมษนะครับผมเป็นกรรมเกี่ยวกับความรักนะครับผม <laughs> เช่นเดียวกันกับที่คนจะเจอกับเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะผมชาวราศีเมษเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับผมในช่วงปลายปี 2565 นะครับผมค่อนข้างจะมีทิศทางความรักเป็นไปอย่างดีพอสมควรนะครับผมค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดนะครับถ้าคุณเป็นคนมีคู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับผมมีความอ่อนโยนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะถ้าคนโสดก็เช่นกันนะคุณก็จะมีความรักมีคนนู้นคนนี้เข้ามาทำให้จิตใจเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความอ่อนโยนค่อนข้างจะมีความรู้สึกดีๆกับความรักมากพอสมควรนะครับแต่แปลกนะครับพอเข้าสู่ในช่วงปี 2565 เนี่ยอะไรต่างๆที่เหมือนจะดีกลับกลายเกิดขึ้นมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในดวงความรักของคุณนะครับผมเหมือนกับว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ดูเหมือนจะดีนะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักถ้าเป็นคนมีคู่นะครับผมหรือเป็นคนโสดนะอยู่ดีๆก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาคุยกับใครก็จะเจอความไม่ชัดเจนคุยกับใครคุณก็จะเจอความวิตกกังวลสร้างเรื่องสร้างราวอะไรให้คุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมทางหลังที่จริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะอยากมีอนาคตร่วมกันไปกับใครสักคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งมาร่วมทางกับคุณไม่ใช่น้อยนะผมแต่เหมือนกับจะมีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยปั่นป่วนกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยจะเจอกับวิบากกรรมหรือว่ากรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมคุณจะเจอความปั่นป่วนความไม่ชัดเจนทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะทุ่มเทนะเจอกับใครคุณก็ตั้งใจจริงแล้วก็ค่อนข้างจะพยายามถ้าคุณเป็นผู้ชายนะผมคุณก็ค่อนข้างจะพยายามค่อนข้างจะมีความทุ่มเทสูงมากๆนะผมเวลาที่คุณไปเจอใครที่ถูกอกถูกใจนะผมแต่ก็ไม่รู้เป็นไรนะผมคุณจะเจอกับความลังเลความปั่นป่วนชอบใครเขาก็ไม่ชอบคุณตอบนะผมแต่กลับกันนะคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยกลับกลายมาชอบคุณซะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีกรรมนะครับผมคุณมีกรรมก็คือถ้าคุณไปชอบใครเขากลับไม่ชอบคุณหรือถ้าคุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้วก็ตามนะผมคุณทำดีกับเขาเท่าไหร่เขากลับไม่เห็นคุณค่าของคุณนะครับผมเขากลับทำตัวละเลยหรือว่าปล่อยปละละเลยและชอบไปแอบทำอะไรโดยไม่บอกคุณอยู่บ่อยๆนะผมอาจจะเจอกับเรื่องของการที่คู่รักถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะครับผมคู่รักชอบแอบไปทำอะไรผิดกับคุณชอบทำอะไรโดยที่ไม่บอกกับคุณอยู่ประจำนะผมแล้วคุณก็จะชอบไปจับได้ทีหลังนะผมถ้าคุณเป็นคนโสดก็เช่นกันนะบางทีอ่ะตอนที่คุณเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีใจนะผมเหมือนจะโอเคอะไรกับคุณนะผมแต่พอเวลาที่คุณอยากที่จะจริงจังหรืออยากที่จะลงลึกกับเขาขึ้นมาเมื่อไหร่นะผมคุณจะต้องไปเจอกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขามาเปิดเผยให้คุณทีหลังนะผมทำให้นะผมทำให้ดวงของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะถามว่าเป็นกรรมหนักหนาสาหัสไหมสำหรับชาวราศีเมษไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะเจอกับการไม่สมหวังกับความรักนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือเป็นคนโสดก็ตามนะผมถ้าคุณเป็นคนมีคู่เนี่ยคุณก็จะเจอกับความปล่อยปละละเลยของคู่ของคุณนะครับผมและก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับคบกันแล้วความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะผมจะเหมือนกับว่ามี friend zone อยู่ตลอดเวลานะผมเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ขยับไปไหนเลยนะผมถ้าในบางคนเนี่ยอาจจะไปมัวแต่สนใจการงานนะคู่รักของคุณนะครับผมปล่อยปละละเลยกับความรักเป็นอันมากนะถ้าคุณเป็นคนมีคู่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็เช่นกันนะครับผมเวลาที่คุณจะลงลึกกับใคร แรกๆเนี่ยเหมือนจะดีนะเหมือนกับเขาเนี่ยโอ้โหเหมือนจะเปิดรับเต็มที่เลยนะผมเหมือนกับเวลาที่คุณจะคบหากับใครเนี่ยจะดูดีมีอนาคตทุกคนนะครับผมเหมือนมันจะเหมือนกับจะได้แค่เริ่มต้นนึกออกไหมครับแต่พอเวลาที่คุณจะไปลงลึกกับใครทีไรนะผมจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องทำให้มันไปต่อไม่ได้นะผมไม่ว่าจะเป็นสถานะแบบว่า friend zone หรือว่าเขาจะปัดความรู้สึกกับคุณไม่อยากจะไปต่อขอเป็นแค่เพื่อนนะครับผมไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ตามนะครับผมทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยจะสมหวังกับความรักสักเท่าไหร่นะผมแต่กลับกันคนที่คุณไม่ได้รักคนที่คุณไม่ได้ชอบกลับมาชอบคุณซะเหลือเกินนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีกรรมนะแต่ถามว่าเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสไหมไม่หนักขนาดนั้นนะครับผมไม่ถึงกับขั้นที่บอกว่าเฮ้ยคุณไปเจอกับปัญหาแบบเจ็บปวดโอ้อกช้ำอกล้าวอกลานอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่เป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดก็ตามนะผมเวลาที่คุณตั้งใจที่จะลงลึกกับใครทีไรนะผมเดี๋ยวต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องให้ห่างกันอยู่ตลอดเวลานะผมทั้งที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลคนรักเป็นอย่างดีนะครับผมค่อนข้างที่จะให้ความอบอุ่นค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์กับความรักมากๆแต่ก็ไม่รู้เป็นไรนะผมดวงของคุณจะต้องมาเริ่มต้นใหม่กับความรักอยู่ซ้ำๆไปนะครับผมทำให้เกิดความปั่นป่วนเกิดความลังเลนี่แหละครับผมความกรรมของชาวราศีเมษหลักๆเลยนะผมคุณไปคบกับใครทีไรก็จะเกิดความลังเลเกิดความปั่นป่วนเกิดความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าแล้วผมและทำให้คุณไม่สามารถจะไปต่อได้และคุณก็ต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่ซ้ำๆไปนะผมดวงของคุณจะเป็นดวงแห่งการเริ่มต้นใหม่และดวงแห่งความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้าเอาซะเลยนะครับผมอาจจะเป็นกรรมของชาวราศีเมษแต่ถามว่า หนักหนาสาหัสถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยคุณเจ็บปวดกับความรักหรือคุณต้องแบบว่าอะไรอะครับจะเป็นจะตายอะไรไหมไม่ขนาดนั้นนะผมเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณไปรักใครขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วคุณก็จะกลายเป็นเหมือนกับใครมาเจอคุณนึกออกไหมครับใครมาเจอคุณไม่มีเรื่องปิดบังไม่มีอะไรที่แบบว่าคุณมาจับได้ทีหลังว่าเป็นเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้คุณก็จะเจอตัวของคนที่คุณไปคบหาด้วยนั่นแหละครับผมอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนท่าทีไปเฉยๆนะครับผมแล้วก็อยู่ดีๆก็เฮ้ยขอเป็นเพื่อนขอเป็นพี่เป็นน้องแล้วกันนะคุณจะเจอกับคำพูดนี้อยู่บ่อยๆนะผมไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับกรรมของชาวราศีเมษจะเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นโสดคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเจอ friend zone นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับกรรมของชาวราศีเมษนะครับ โอ้ โอ้ชาวราศีเมษค่อนข้างจะเจอกรรมเยอะมากพอสมควรนะครับผมเหมือนอย่างที่บอกนะว่าเวลาที่คุณไปรักใครเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยนะครับผมว่าคุณจะสามารถพัฒนากับความรักความสัมพันธ์ไปได้ต่อหรือเปล่านะผมหรือในบางคนเวลาจะไปเจอเนี่ยบางทีก็เจอกับพวกแบบว่าสาย bad boy bad girl อยู่ตลอดเวลานะผมหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณก็จะเจอกับอะไรที่คุณไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับผมเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยที่จะให้ความชัดเจนหรือว่าไม่ค่อยที่จะให้ ให้พื้นที่กับคุณสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะเอาใจใส่พูดง่ายๆนะผมคุณเจอกับสายที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นสาย dark เลยก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นพวกแบบว่าอารมณ์แบบว่าฉุนเฉียวง่ายแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อไม่ค่อยได้เหมือนคุณจะเข้าไม่ค่อยจะถึงเขาเลยหรือในบางคนอาจจะไปเจอกับ bad boy bad girl ก็เป็นไปได้ถือว่ากรรมค่อนข้างจะสร้างความแบบว่าปวดรวดร้าวให้คุณเหมือนกันนะครับผมทำให้คุณเนี่ยอาจจะถ้าในบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าต้องอยู่โสดๆสวยๆหรือโสดๆหล่อๆไปนะผมเพราะว่าจะคบกับใครจริงจังทีไรเดี๋ยวจะต้องมีเหตุการณ์ให้คุณไปเริ่มต้นใหม่หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้นะผมแต่ถามว่าเพื่อนฝูงเยอะแยะไหมการงานการเงินอะไรรุ่งเรืองดีไหมสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้การงานการเงินเพื่อนฝูงอะไรของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะเพราะอย่างที่บอกคุณจะไปคบกับใครหรือไปลงลึกกับใครทีไรเขาก็อยากที่จะมาเป็นเพื่อนกับคุณทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับชาวราศีเมษไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นกรรมของชาวราศีเมษนะที่คุณจะต้องมีกรรมที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับความรักซ้ำๆไปนะครับผมหรือว่าคู่รักของคุณถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะเขาก็เหมือนให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะผมเหมือนกับเขาจะมีโลกส่วนตัวหรือว่ารักในชีวิตอิสระของเขามากเกินไปนั่นแหละครับผมอาจจะเป็นกรรมของชาวราศีเมษที่จะต้องไปเจออยู่ซ้ำๆนะครับผมในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม เดี๋ยวมาดูอดีตชาติของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมว่าคุณเป็นใครนะครับผมและทำไมนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยถึงมาทำให้คุณเพราะว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้สักทีแล้วก็ทำให้คุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่กับความรักอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมขออดีตชาติของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขออดีตชาติของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขออดีตชาติของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม อดีตชาติของคุณนะครับผม อดีตชาติของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจดีนะครับผมแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดตัวเองมากๆนะครับผมเป็นคนที่เหมือนกับมีถ้าคุณมีความรักเนี่ยคุณก็จะแบบว่ามีคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาหาในชีวิตของคุณอยู่เรื่อยๆนะครับผมคุณเป็นแบบว่าถ้าคุณเป็นหญิงสาวเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่จัดว่าเป็นนางงามของเมืองเลยนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณอยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะให้โอกาสคนอยู่บ่อยๆแต่คุณก็มีความดุนะครับผมคุณมีความดุนะมีความเด็ดขาดและคุณก็ไม่ค่อยอยากที่จะชัดเจนอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะครับผมคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆไม่ว่าคุณอดีตชาติของคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นผู้ชายนะผมไม่น่าที่จะเป็นผู้หญิงนะน่าจะเป็นผู้ชายที่อาจจะดูค่อนข้างจะดูรูปร่างหน้าตาดีนะครับผมแล้วก็เป็นสายบู๊มากพอสมควรนะผมอยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้เป็นเหมือนกับว่าลูกของคนที่มีบุญญาธิการหรือว่าเป็นลูกคุณหนูเลยนะครับผมแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับใครเลยนะครับผมคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นอันเดียวกับที่คุณเจอนะครับผมเป็นคำตอบเดียวกันเลยนะก็คือคุณเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยชอบเป็นพวกแบบว่าอะไรครับเพย์บอยหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักกับชีวิตที่สนุกสนานและคุณก็มีคนเข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับอดีตชาติของชาวราศีเมษนะครับผมคุณเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างจะเป็นลูกแบบว่าลูกของคนมีเงินหรือว่าลูกของคณบดีหรืออะไรต่างๆนานานะผมและคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะลงหลักปักฐานอะไรกับใครนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่คุณเป็นแบบว่าพูดง่ายๆเลยเป็นหนุ่มเจ้าชู้คนหนึ่งนะครับผมสำหรับอดีตชาติของคุณนะครับผมแล้วคุณก็เนี่ยครับผมคุณจะมีความแบบว่าไม่อยากจะชัดเจนไม่อยากจะอะไรกับใครนะผมจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณคุณก็เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆนะผมเป็นตัว2เหรียญแบบเดียวกับบทสรุปที่คุณเจอเมื่อสักครู่เลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับอดีตชาติของชาวราศีเมษนะครับผม โอ้โห คุณเอาจริงๆแล้วนะครับผมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคารมคมคายดีมากๆนะครับผมแล้วคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์สำหรับหลายๆคนนะครับผมดูแบบว่าฐานะอะไรต่างๆของคุณก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วเวลาที่คุณพูดจาอะไรเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีคารมดูแบบว่าดูภายนอกเนี่ยคุณจะดูแบบว่าดูเป็นคนดีมากๆแต่คุณแอบสร้างความเจ็บปวดให้กับใครหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการโดนผูกมัดนะครับผมอดีตชาติของคุณนะคุณน่าจะเป็นลูกคุณหนูนะครับผมลูกคุณหนูไม่ว่าจะเป็นลูกของเจ้าขุนมูลนายลูกท่านเจ้าคุณหรือลูกใครต่างๆก็ตามนะครับผมแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบการผูกมัดนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องโกลาหลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากๆนะผมแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาวๆของคุณนั่นแหละครับผมในสมัยโบราณนะครับผมแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการผูกมัดเอาซะมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมดูฝั่งเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้บ้างดีกว่านะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ขอเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม เจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีเมษคนนี้เป็นคนที่ยอมคุณมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่พยายามกับคุณมากๆมีความทุ่มเทกับคุณมากๆคนหนึ่งเลยนะครับผมน่าจะเป็นหญิงสาวที่มาแอบหลงไหลได้ปลื้มกับคุณมากๆแล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีความรักความแบบว่าพยายามเหมือนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยในชีวิตของเขาเนี่ยคือคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มาหลงรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มนะครับผมและเขาก็ค่อนข้างที่จะอยากสร้างอนาคตสร้างครอบครัวไปกับคุณนะครับผมแต่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับอยากจะสร้างอนาคตร่วมกันไปกับคุณอยากจะมีครอบครัวอยากจะเป็นอะไรกับคุณนะครับผมค่อนข้างจะมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะผมแต่สิ่งที่คุณเป็นนะครับผมในความรู้สึกว่าคุณมีความเจ้าชู้นั่นแหละครับผมคุณมีความเจ้าชู้คุณเป็นหนุ่มเป็นแบบว่าลูกคุณหนูลูกข้าบดีที่มีหญิงสาวเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายนะผมและสิ่งนี้นะผมสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาซึ่งเขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้คุณอย่างมากนะผมเดี๋ยวเป็นเรื่องนี้แหละครับผมที่เขา ค่อนข้างที่จะแค้นและค่อนข้างที่จะจองเวรจองกรรมกับคุณนะครับทำให้ในภพชาตินี้นะครับผมเวลาที่คุณจะไปรักใครหรือจะไปจริงจังกับใครเมื่อไหร่นะผมจะต้องมีเหตุมีอะไรต่างๆนานาทำให้คุณจริงจังอะไรกับใครไม่ได้สักทีนะผมเพราะอดีตชาติของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้มากพอสมควรนะครับผมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาก็มองในจุดนี้นะครับผมเขาก็เลยเหมือนกับจะมาเอาคืนคุณนะจะมาทำให้คุณไม่สมหวังกับความรักเวลาที่คุณคิดจะจริงจังจริงใจอะไรกับใครสักคนหนึ่งนะครับผมคุณก็จะต้องเจอกับความเจ็บปวดหรือเจอความผิดหวังอยู่ซ้ำๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบของเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม โอ้ เขาค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆนะครับผมค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ให้ให้กับคุณมากๆนะครับผมแล้วเขาก็อยากที่จะสร้างอนาคตสร้างชีวิตร่วมกันไปกับคุณแล้วตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะปั่นป่วนกับคุณมากนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บปวดแล้วค่อนข้างจะมีเรื่องมีราวอะไรกับคุณมาพอสมควรนะครับผมพูดง่ายๆว่าคุณเหมือนกับคุณก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเขาแล้วก็อาจจะทิ้งเข้าไปในอดีตชาตินั่นแหละครับผมทำให้มาภพชาตินี้เวลาที่คุณจะไปเริ่มต้นอยากจะจริงจังจริงใจอะไรกับใครขึ้นมาคุณก็ไม่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้เหมือนกับที่เขาเคยเจอมาในอดีตชาติที่เขาอยากจะจริงจังอยากจะจริงใจอยากที่จะสร้างอนาคตอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณแต่คุณก็ไม่สามารถให้เขาได้เช่นกันนั่นแหละครับผมทำให้ภพชาตินี้ของคุณก็เลยเจอความที่เวลาที่คุณอยากจะลงหลักปักฐานกับใครอยากจะสร้างอนาคตอยากจะจริงจังกับใครสักทีและเดี๋ยวก็จะมีเหตุมีอะไรต่างๆทำให้คุณไม่สามารถไปต่อกันได้นั่นแหละครับผมแล้วก็จะเป็นกรรมของชาวราศีเมษนะครับผมที่คุณจะเจอในภพชาตินี้จะเป็นกรรมแห่งความรักนะครับจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับผม แต่ก็ถือว่าไม่ใช่กรรมที่หนักหนาสาหัสอะไรมากนะครับผมเพราะว่าในอดีตชาติเนาะผู้ชายก็อาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรกันอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบว่าตามค่านิยมของคนสมัยโบราณนะครับผมแต่เพียงแต่ว่ามันเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาในจิตใจของหญิงสาวที่เขาอาจจะยากอาจจะทุ่มเทให้คุณมากเกินไปแล้วเขาก็ทำให้เกิดความอาฆาตแค้นคุณก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าใครที่เชื่อหรือว่าเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าเชื่อในเรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับผมก็ลองไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่อาจจะเป็นหญิงสาวที่คุณเคยไปทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมาหรือว่าคุณเคยไปหักอกเขาเมื่อในอดีตชาติที่แล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้กรรมของความรักของคุณเบาบางลงได้ในภพชาตินี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมถ้าใครที่เชื่อก็ลองไปทำบุญดูบางทีอาจจะทำให้กรรมของความรักของคุณเบาบางลงไปได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้ก็ถือว่าฟังไปเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครกดติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับผมเหงื่อออก <laughs> เหงื่อออกทุกคลิปนะครับผมทำไมเรื่องกรรมที่ผมจะเหนื่อยมากๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ